ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ จุดที่มีการดำเนินการ ลอกหน้าดินไปจนถึงในระดับพื้นที่ใช้งานเดิมนะครับ เราก็จะเห็นว่า เมื่อเราพิจารณาจากฐานของ วหนิคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยเราจะพบว่า ระดับความลึก 150 เซนติเมตรเนี่ยจะทำให้เราเห็นฐานเดิมของโบราณสถานหลังนี้ได้นะครับ ก็เป็น เทคนิควิธีการนะครับของการดำเนินการทางโบราณคดีที่เราจะต้องให้เห็นฐานรากของ อาจจะยังไม่ได้ถึงกับ ฐานรากเนาะคือฐานในระดับใช้งานเดิม เพราะว่าในระดับ ดินที่มีความหนา1เมตร50เนี่ยอย่าลืมว่าอาคารหลังนี้สร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 เนาะแล้วก็ปัจจุบันเองก็เป็น พุทธศตวรรษที่ 26 เพราะฉะนั้นเมตรครึ่งเนี่ยใช้เวลาในการทับถมอยู่ที่ประมาณ 800 ปีนะครับโดยเมื่อเรา ยืนกันอยู่ด้านหน้าของโบราณสถานเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ฐานที่ปรากฏให้เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นเป็น ชั้นนะครับของศิลาแลงก็คือเป็นฐานหน้ากระดานสูงขึ้นมานะครับ จน เป็นเรือนธาตุนะครับที่หลงเหลือให้เราเห็นอยู่ด้านบนนะครับหลายท่านถามเข้ามามากว่าสภาพของวหนิคฤหาสน์ที่มีสภาพสมบูรณ์ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์มีที่ไหนไหมนะครับ ก็แนะนำว่ามีที่ปราสาทบ้านบุนะครับ เชิงเขาพนมรุ้งทางด้านตะวันออกปัจจุบันอยู่ในโรงเรียนบ้านบุนะครับ ก็เป็นอาคารที่อยู่ใน สภาพสมบูรณ์นะครับ